สวัสดีครับ พบกับผมนันทวัฒน์หอสกุลไทยครับ
และปอพิชยาภาธรรมประสิทธิ์ค่ะ
วันนี้นะครับเราทั้งสองคนก็จะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับบรรยากาศในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนล motorshow ครั้งที่ สี่สิบสาม ครับ
ใช่แล้วค่ะและเช่นเคยนะคะเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าทุกท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาที่จอดรถนะคะหรือว่าหลีกเลี่ยงในการเจอผู้คนที่แออัดค่ะเราเลยยกงาน motorshow นะคะมาไว้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ที่เมกาบางนาค่ะรวมไปถึงนะคะข้อเสนอพิเศษค่ะเราก็ให้เหมือนกับงาน motorshow อีกด้วยเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้ค่ะปอและพี่นันก็จะพาทุกท่านนะคะไปดูจุดเด่นของรถ BMW X ห้า xDrive สี่สิบห้า e M Sport คันนี้ว่ามีอะไรที่น่าสนใจค่ะ
ยินดีเลยครับ รถยนต์คันนี้นะครับเป็นรถยนต์ไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มของ
ค่ะ
บี เอ็มดับเบิลยู
ใช
ของเราเลย่นะครับ
ค่ะ
รถยนต์คันนี้นะครับเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์ wheel drive นะครับ ใต้ฝากระโปรงแห่งนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบของรถยนต์อยู่ สอง รูปแบบนั่นก็คือน้ำมันเครื่อง
ค่ะ
และระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งให้แรงม้าสูงสุดใต้ฝากระโปรงนี้อยู่ที่
ค่ะ
สามร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า
โอ้โหเรียกได้ว่าก็เหมาะกับขนาดตัวรถด้วย
ถือว่า สูงมากนะครับสมรรถนะก็ถือว่าจัดเต็มเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ และที่สำคัญยังให้สิ่งอำนวยความสะดวกรวมถึงชุดแต่งมาให้รอบคันอีกด้วยนะครับ
ค่ะพูดถึง BMW X ห้า นะคะใครๆหลายๆคนก็อาจจะอยากรู้แล้วค่ะว่าทางด้านในนะคะในเรื่องของหน้าพวงมาลัยนะคะจะน่าขับขี่ขนาดไหนอย่างที่บอกไปว่าสมรรถนะรถของเขานั้นจัดเต็มอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดรถสักเล็กน้อยนี่เลยนะคะขออนุญาตขึ้นนะคะอีกหนึ่งคันค่ะ
ใช่ครับ อ่า ต้องลองเข้าไปนั่งนะครับ
ว้าว
เป็นยังไงบ้างกับรถยนต์คันนี้ครับ
รู้สึกว่า <laughs> มันใหญ่มากค่ะพี่นันคือคือรู้สึกว่าเราสามารถที่จะขับขี่คล่องตัวได้แต่ก็มีความหรูหรา
ครับ
ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้
พี่ว่ารถยนต์คันนี้เหมาะกับเรานะ
อ่ะพี่นันอยากให้หนูจองใช่ไหมคะ
จะต้องออกใบจองกับรถยนต์คันนี้ได้เลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ด้วยการดีไซน์ของรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็จะตกแต่งแบบ Luxury Car นะครับ ตัดด้วยโครเมียมนะครับ รวมถึงระบบอำนวยความสะดวกของการขับขี่ ถือว่าจัดเต็มเฉกเช่นเดียวกันนะครับ หน้าจอ
ค่ะ
ดีมาก
มีความพิเศษยังไงคะ
ระบบการประมวลผลต่างๆนะครับ รวมถึงแผนที่นำทางดาวเทียมทั้งหมดจะถูกแสดงโชว์ที่หน้าจอแห่งนี้ครับซึ่งเขาจะใช้ระบบเป็น
อืม
display
ค่ะ
เหมือนหน้าจอมือถือนั่นเองครับผม
ค่ะ เรียกว่าผู้ขับขี่นะคะก็สามารถที่จะขับขี่ได้สะดวกคล่องนะคะเพียงแค่ มองที่จอนี้แล้วก็เห็นได้ง่ายด้วยเพราะว่ามีหน้าจอขนาดใหญ่
ถูกต้องครับ
โอ้โหอันนี้ก็น่าสนใจนะคะไปไปจองกันดีกว่าค่ะพี่นัน
อ่าไปครับผม
นะถ้าอยากจะจองอยากจะทราบแล้วนะคะ ว่าในเรื่องของราคาแล้วก็ข้อเสนอนั้นมีอะไรบ้างคะพี่นัน
ครับ รถยนต์รุ่นนี้นะครับ BMW X ห้า xDrive สี่สิบห้า e M Sport นะครับ ก็มาที่ราคา
ค่ะ
ห้าล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมกับ บี เอส ไอ สาม ปี ซึ่งลูกค้าสามารถอัปเกรดเพิ่มสูงสุดได้ถึง ห้า ปีอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
และแคมเปญในงานนี้นะครับ เราก็จะมาพร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง หกสิบ งวด และที่สำคัญยังมีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้สูงสุดอีก
อืม
สาม ปีอีกด้วยครับ
โอ้โห น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามพวกเราได้นะคะ ที่ฝ่ายขายของ BMW German Auto ค่ะ หรือว่าติดต่อเข้ามาทางโชว์รูมของทาง BMW German Auto ได้นะคะ ถึง สาม สาขาด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาบางนา แจ้งวัฒนะ หรือว่าสาขาพัทยานะคะ รวมไปถึงข้อเสนอสิทธิพิเศษที่เรามอบให้กันนะคะ กับทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ